นี่มันตออกดีกว่า ดีกว่า ปีเดียวสามบาท ปีสองบาท วันนี้สองเอเหลือเก้าบาท เออเบอร์เอเดี๋ยว
ได้เขาเซิร์ฟฮับซื้อกิโลเท่าไหร่
วันนี้มันของเราวันนี้แบบเก้าสามสอง
สามสอง ราคามันดีอยู่เนาะ
เมื่อก่อนราคามันราคาลำไยนี่จะต่างกันบ่เยอะ เนื่องจากถ้า สอง เอ ยี่สิบบาท A เดียวก็จะอยู่ประมาณสิบห้าบาท B ก็จะอยู่ประมาณเก้าบาท ครับ แต่ปัจจุบันนี่ราคา สอง เอ กับ A เดียวนี่ราคาต่างกันสามเท่าเลยครับ
อ๋อ
ก็ทำให้เกษตรกรอยู่บ่ได้ ทั้งที่ลูก สอง เอ กับ A เดียวเนี่ย ลูกเท่ากันเลย ยิบ
เขาเขาอยากจะฝากบอกรัฐบาลเนาะ
อยากบอกรัฐบาลว่าอยากจะให้มาดูเกษตรกรที่ปลูกลำไยซึ่งเป็นคนภาคเหนือล้วนๆเลยที่ทำลำไยเยอะที่สุด อยากจะให้รัฐบาลเนี่ย มีการ พิจารณาเรื่องพรบลำไยแล้วก็ให้ลำไยนี่เป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกของเกษตรกรอีกทางครับ ซึ่งเกษตรกรภาคเหนือเนี่ย ถ้าบ่ทำลำไยก็บ่ฮู้จะทำมาหยัง ลำไยคือกำลังผลักดันกันอยู่ว่า มีพรบควบคุมได้ก่อเกษตรกรนี่ทำลำไยทุกวันนี่มีแต่ขาดทุน อย่าไปคิดว่าจะได้การแรงเลย
คือเขาเขาก็ยังแทรกแซงราคาเหมือนยางพาราอย่างนี้ห้องห้องมันก่อน
ใช่ใช่ครับ เพราะว่าจะมีถ้ามีพรบลำไยแล้วจะมีการเข้ามาดูแลในหน่วยงานของภาครัฐ อย่างเช่นยางพาราข้าวมันสำปะหลังข้าวโพดเนี่ย ยังมีพรบลำพรบควบคุมเลย แต่ทำไมลำไย บ่สามารถที่จะมีพรบลำไยได้ครับ ซึ่งเป็นของคนภาคเหนือที่ที่ทำผลผลิตมาตั้งแต่กันล้วนๆเลยครับ
ครับ
ครับ สำหรับการ ช่วยเหลือของหน่วยงานต่างๆ อย่างเช่นพาณิชย์จังหวัด อยากจะให้มีการช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องการ ผลักดันเรื่องราคาผลักดันเรื่องราคาทุกวันนี้ ที่ท่านทำกันอยู่คือบ่ตรงกับวัตถุประสงค์หรือว่าเป้าหมายที่แท้จริงครับ การทำที่จะแท้จริงอ่ะเกษตรกรแทบจะไม่ได้รับผลประโยชน์เลย การรับซื้อลำไยท่านช่วย ทางพาณิชย์ช่วยเฉพาะ ปอก้า แต่เกษตรกรนี่เข้าบ่ถึง เกษตรกรต้องขายให้ลำไยกับปอก้า แล้วปอก้าเนี่ยจะมาชดเชยเกษตรกรนี่แทบจะบ่มีเลย คือจะซื้อขายกันเอง ราคาที่ว่าน้ำตลาด ไปดูในทุกพื้นที่เลย จะบ่มีการ เพิ่มให้กับสมาชิกหรือเกษตรกรเลย อันนี้เป็นการช่วยที่ในทางที่บ่ถูก แล้วการที่ช่วย ต้องพาผลผลิตออกนอกแหล่งผลิตถึงสามร้อยกิโลเมตรเนี่ย ถามว่า เกษตรกรทำได้ก็เกษตรกร ส่วนใหญ่คือปลูกลำไยรถยังบ่มีเลย แล้วเขาจะพาออกไปได้จะได้ ก็ต้อง เก็บไปลูดล่วงเพื่อขายให้กับโรงร่อน โรงร่อนก็ต้องกดราคาแบบนี้ทุกปีครับ ก็เลยอยากฝากหน่วยงานหลายๆหน่วยงาน อย่างเช่นผังเมืองหรือพาณิชย์ ให้จังหวัดน่านมีโรงอบลำไยในพื้นที่ได้ก็เหมือนกับหลายจังหวัด จังหวัดภาคเหนือทุกจังหวัดเนี่ยมีโรงอบลำไย ทุกๆจังหวัดเลย เลย บ่มีปัญหาเรื่องราคา แต่จังหวัดน่านทำไมบ่สร้างโรงอบเยอะๆครับ ทำไมต้องเอาลำไยของน่านเนี่ยไปขายยังจังหวัดลำพูน ขายยังเชียงใหม่เพื่อไปอบที่เชียงใหม่อบที่ลำพูน ทำไมบ่อบที่จังหวัดน่านครับ อันนี้คือปัญหาของคนน่านที่แก้บ่ได้ครับ ขนผลผลิตไปยิ่งไกล ก็กินกันไปหลายทอด อันนี้ค่าขนส่งอีก พอกล้ากว่าจะมาถึงน่านเนี่ยต้องผ่านมาสองสามทอด ทำให้เกษตรกรบ่มีทางออกเลยครับ ครับ ตัดสินใจว่าเอาจะอี ผมให้คนงานไป ผมขอแค่นิดหน่อยก็พอละ ค่ายาค่าปุ๋ยผมไม่ได้คืน ผมขอนิดหน่อยนะ ทุกคนก็ยอม เพราะผมแทบจะทิ้งเลยอ่ะ
คือ คนงานไปกี่คน
คนงานแต่ว่าแปดคนครับ
แปดคน
แปดคน
นั่น
ได้ได้ขายได้เท่าไหร่ว่าสองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาท
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบครับ
คนละร้อยกว่าบาทถ้าจะกักใกล้เอง
ครับ
เออใจ
คนร้อยกว่าบาท ก็เกิดความหันใจคนงานก็บอกว่าเป็นอย่างจะได้ก็ขอใจคนงานเข้าไปแต่เจ้าหกโมงเลย ถึงหกโมงแลง เอามาหลอดล่วง อ่ะอย่างราคาคิดว่าจะได้อยู่สี่ห้าพันกลับมาได้ ก็มาคิดแบ่งเงินกันได้คนร้อยกว่าบาทผมก็เลยบอกว่าเอาเอาอย่างนี้ผมให้ไปอีก โดยที่ผมจะเอาให้น้อยที่สุด แต่ทุกคนต้องบรรลุวันสองร้อยห้าสิบ หรือว่าสามร้อยแต่ว่าผมเลยให้เขาสองร้อยห้าสิบเพราะเนื่องจาก เขาก็อยู่บ่ได้นะครับ แต่ผมก็ยิ่งอยู่บ่ได้เลย
เขาซ้ำเดือดร้อนเลย
เดือดร้อนนัก ครับ
แล้วแล้วราคาเมื่อสามวันที่แล้วราคาสิบหกบาท
ขับใจครับ สิบหกบาท
เห็นวันหนึ่งราคา
อีกวันหนึ่งสิบห้าบาท วันต่อมาสิบสี่บาท แต่ว่านี่ลูดมาอยู่ที่สิบบาทเลยครับ
โอ้
ทุกโล่งของจังหวัดน่านเลย เหมือนกับ
โทรลงไหนกับแบบนั้น
ทุกโล่งเหมือนจะอู้กันลวงหน้าหมดเลย เพราะว่าห้าโมงเย็นน่ะ ยังบอกบอกราคาเลยว่าราคาต่อใดนะครับ
อืม
นี่คือปัญหาแต่ จังหวัดอื่นเนี่ยสามโมงนี่ของหุ้นราคานะแต่จังหวัดน่านนี่ยังบอกบอกราคาเดียว ต้องรอเกษตรกรเก็บผลผลิตให้หมดก่อนถึงจะบอกราคานะครับ
ครับ
นี่คือการถูกกดขี่ราคา
เขาก็เลยตัดสินใจตัดเลยตัดเผาถ่านจ่ายก็แห้งเขาดี
ของเกษตรกร ตัดเลยครับ ครับ และใครจะมารับประกันได้ว่าปีหน้าเนี่ยราคาจะดีกว่านี้
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ใน ในต่างจังหวัดอ่ะ ซื้อขายกันณปัจจุบันเนี่ย รุ่นล่วงเนี่ยกิโลละสิบสามบาทกึ่ง หรือว่า สิบสามบาทหกบาทสองบาทแต่จังหวัดน่านเนี่ย ทุกโล่งเลยรับซื้ออยู่ที่สิบบาทสามบาทกับหนึ่งบาท สิบบาทนี่คือ สอง เอ และสามบาทคือ หนึ่ง เอ และตัว บี นี่ซื้ออยู่ที่หนึ่งบาทแต่ค่าแรงงานการเก็บเกี่ยวเนี่ยตกอยู่กิโลสามบาทละ สอง เอ นี่จะมีน้อยแต่เฉลี่ยแล้ววันหนึ่ง คนงานไปเก็บเนี่ยคนงาน เฉลี่ยวันสามร้อยกว่าบาทเก็บบ่คุ้มกับค่าแรงคนงานเลย จ้างคนงานบ่บ่คุ้มกับค่าแรงที่จ้าง ต้องควักกระเป๋าตัวเองจ่ายกับคนงานอีก ก็เลยมีความคิดว่า ถ้าบ่มีหน่วยงานไหนที่ช่วยได้ก็ อยากจะตัดลำไยทิ้งเหมือนที่ ทุกคนได้เห็นผมได้ตัดทิ้งไปเยอะเลยปีนี้ร้อยกว่าต้นละ แล้วจะตัดอีกวันสองวันอีกร้อยห้าสิบต้น คือตัดแต่จะตัดทิ้งละเนื่องจาก ยิ่งทำไปก็ยิ่งติดหนี้ติดสินไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวนี้ทุกคนมีแต่หนี้สินแม้กระทั่งตัวผมเองมีแต่หนี้สิน ระบบสามารถที่จะฟื้นชีวิตได้เลยจากการทำลำไยหนึ่งผมทำลำไยอยู่หกร้อยกว่าต้น ทำมาสามสิบห้าปีนะครับ
ทำไมก็
บ่เหมือนปัจจุบันนี่เลยราคาลำไยนี่ ถูก กดราคา จากพ่อค้า คนกลาง ทั้งที่ต่างจังหวัดเนี่ยทุกจังหวัดเนี่ยซื้ออยู่ที่สิบสามบาท หกบาทสามบาท แต่ทำไมจังหวัดน่านซื้อแค่สิบบาท สามบาทหนึ่งบาทครับ อันนี้คือ และเกษตรกรจะ มี รายได้ที่ไหนที่จะมาชดเชยหนี้ใจหนี้ที่ได้กู้ยืมไปครับนี่คือปัญหาหลักของเกษตรกรครับก็มีแนวความคิดว่าลำไยน่าจะ บ่ใจพืชที่เขาจะต้องทำอีกต่อไปละครับ
เฮ้ยแล้วก็เขาเขาตัดที่เขาจะเผาถ่านขายได้มั้ย
ครับก็ก็คงต้องเอาลำต้นไปเผาถ่านแล้วครับเพราะว่าถ้าบ่ถ้าบ่เผาถ่านก็คือต้องตัดทิ้งแล้วครับ ยังไงก็
คือเขา เขาเผาถ่านนี่คือเอามาใช้ใช้จ่ายค่าแรงเขาอะ
ครับใจครับ
อืม
ก็ อีกวันสองวันเนี่ยจะได้เห็นผมลงคลิปผมจะล่มอีกส่วนหนึ่งละ ทั้งที่สวนนั่นแต่ก่อนนี้ขายได้ทีละสองแสนสามแสนบาท แต่เดี๋ยวนี้ ให้คนงานไปเก็บเนี่ยบอกพอใจค่าแรงของเขาก็ต้องตัดไม้ไปเผาถ่านนะครับ
ค่าปุ๋ยค่ายาเนาะ ค่าปุ๋ยค่ายา
นี่เป็นวิถีสุดท้ายแล้วครับ
ค่าปุ๋ยค่ายายังบ่คุ้ม
คือคือเขาบ่ได้ประชดบ่ได้หยังแต่ว่าเขาคิดว่าไปบ่รอดละ
ครับ ครับบ่ได้ประชดครับ คือการทำนี่คือ และไผจะรับประกันได้การเก็บลำไยเนี่ยของ ทุกจังหวัดเนี่ย ขายผลผลิตทุกอย่างไม่ผลอย่างทุกอย่างผมทำมะม่วงส่งออกเนี่ย ถามว่า ผมต้องมีการทำสัญญาทำ เอ็ม โอ ยู ก่อนที่จะขาย แต่ลำไยเนี่ย
สามโมง
ก่อนที่จะไปเก็บถามพ่อค้าว่าวันนี้รับซื้อลำไยก็ว่าซื้อราคายังบ่ฮู้ แต่คนงานเราต้องจ้างไปเก็บแล้วสามโมงเย็นยังถามว่าราคาลำไย หลุดล่วงนี่เท่าใด ยังบ่ฮู้ราคาเลยห้าโมงเย็นก็ยังบ่ตอบราคาบอกเลยว่า รับซื้ออยู่ที่เท่าใด ในเมื่อเกษตรกรทำไปแล้วหกโมงถึงจะฮู้ราคาฮู้ราคาแล้วเก็บผลผลิตมาหมดแล้ว ในเมื่อขายบ่ได้ราคาก็คือพ่อค้าก็
สิบบาทเลย
จำเป็นต้องขายให้เขา เพราะว่าบ่ตายก็ฝังแล้วครับ เนื่องจาก เมื่อเก็บผลผลิตมาแล้ว
เขาเก็บมาแล้วเนาะ
ครับ ราคาก็เลย มาฮู้ว่าตอนที่จำเป็นต้องขายแล้วครับ
เขาเอา เขาเก็บ เขาเก็บมาเพื่อเอามาขายแต่เขาบ่รู้บ่บ่รู้ราคาเนาะ
ครับบ่ฮู้ราคาเลยครับ
จนจนที่เขาเก็บเสร็จหมดแล้วถึงเขาถึงฮู้เนาะ
เก็บเสร็จหมดแล้วไปถึงโรงร่อนบางบางวันยังบ่บอกเลยว่าราคาเท่าใดให้ร่อนลงให้ร่อนไปก่อน แล้วจะแจ้งราคาให้ฮู้ทีหลังแบบนี้ครับ นี่คือความบ่มั่นคงของเกษตรกรนะครับ ทุกวันนี้